สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้ง เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแรกของปี เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีของทุกท่านและครอบครัว ผมได้นำเอาประวัติผลงานของพระอริยสงฆ์ที่พวกเรานับถือ มากล่าวมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง เพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นที่ดีของทุกคนไปฟังกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้ผมขอเปิดพ.ศ.ใหม่ด้วย สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระอริยสงฆ์ผู้ที่มีผู้คนเคารพสูงสุดองค์หนึ่งของแผ่นดินไทย ผู้สืบต่อพระพุทธศาสนาด้วยปัญญา อิทธิฤทธิ์และเมตตาธรรม อันเปี่ยมด้วยความจริงแท้ของศรัทธา ท่านสมเด็จโตเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 พ.ศ. 2331 เวลาเดียวกับพระออกบิณฑบาตในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 หลังจากการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เพียง 7 ปี ท่านเองมีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาตั้งแต่เยาว์วัย เมื่ออายุครบ 13 ได้บวชเป็นสามเณรที่วัดใหญ่เมืองพิจิตร ต่อมาได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยกับพระอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิหลายรูป ครั้นเมื่ออายุครบ 21 ปี สมเด็จโตได้รับการอุปสมบทเป็นนาคหลวง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จังหวัดพิษณุโลก ในครั้งนั้นท่านมีสมเด็จพระสังฆราชสุข ญาณสังวร เป็นองค์อุปัชฌายะ และได้รับฉายาว่าพรหมรังสี หลังจากนั้นท่านได้เดินทางกลับมาจำวัดที่วัดมหาธาตุ กรุงเทพ เพื่อศึกษาพระธรรมและวิปัสสนา ท่านเป็นพระที่มุ่งมั่นในสมถกรรมฐานที่มีจิตแน่วแน่ในทางธรรม และมีชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เสด็จขึ้นครองราชย์ ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งให้ท่านสมเด็จโตเป็นเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม และต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพุฒาจารย์โต สมเด็จโตท่านเป็นผู้เปี่ยมด้วยปัญญาและไหวพริบทางด้านธรรมะ ท่านมักแสดงธรรมด้วยถ้อยคำสั้นๆแต่กินใจ ครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้เข้าเฝ้าเพื่อถวายพระธรรมเทศนาในพระบรมมหาราชวัง เมื่อขึ้นธรรมาสน์ท่านกล่าวเพียงว่า ดีมหาบพิตรก็รู้ชั่วมหาบพิตรก็รู้ วันนี้อากาศแจ่มใสดี เอวังก็มีแต่ประการฉะนี้ พระมหาบพิตรทรงสงสัยว่าทำไมเทศน์สั้นนัก สมเด็จโตจึงถวายคำอธิบายว่า เมื่อจิตของพระองค์ผ่องใส ปราศจากความขุ่นมัว อาตมาก็ไม่จำเป็นจะต้องเทศน์ยาวอีก เป็นตัวอย่างแห่งธรรมปัญญาที่ลึกซึ้ง เตือนให้รู้เสมอว่าความแจ่มใสในใจคือการเข้าใจธรรมที่แท้จริง ความอัจฉริยะทางปัญญาของท่านมีอีกครั้งหนึ่ง มีฝรั่งมาทดสอบถามท่านว่าจุดศูนย์กลางของโลกอยู่ที่ไหน สมเด็จโตตอบว่าอยู่ตรงที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วใช้ตาลปัตรปักลงบนพื้นดิน ลากสายสิญจน์เป็นวงกลม พร้อมกับกล่าวว่าโลกนี้คือวงกลม และทุกจุดบนวงกลมคือศูนย์กลางของโลก คำตอบที่เรียบง่ายแต่แฝงด้วยปัญญาแห่งธรรม ทุกชีวิตย่อมเป็นศูนย์กลางแห่งกรรมของตัวเอง สมเด็จโตท่านมีเมตตาต่อชาวบ้านเสมอ ท่านมักใช้ปาฏิหาริย์เพื่อปลอบโยนและสั่งสอน มีเรื่องเล่ากันว่าวันหนึ่ง มีฝนตกตั้งเค้าในพิธีก่อเจดีย์ทรายที่วัดระฆัง ผู้คนกลัวฝนตก ท่านเพียงโบกมือพร้อมกล่าวว่าตกที่อื่น ตกที่อื่น น่าอัศจรรย์ใจที่วันนั้นฝนตกทั่วเมืองแต่ไม่ตกบริเวณวัดระฆัง ครั้งหนึ่งระหว่างเดินทางกลับวัด เด็กวัดทำที่ตักน้ำตกในคลอง สมเด็จโตบอกว่างมตรงนี้ไม่ได้หรอกต้องไปงมที่หน้าวัดถึงจะได้ ครั้นกลับถึงวัด เด็กวัดลงไปงมตรงหน้าวัดก็พบดังคำท่านจริงๆ เป็นที่เล่าขานถึงญาณหยั่งรู้เหนือสามัญชนของท่าน เรื่องเงินทองนั้นศิษยานุศิษย์กล่าวว่าแม้มีผู้มาถวายท่านมากมาย ท่านไม่เคยเก็บไว้ใช้ส่วนตัวเลย ได้มอบให้เป็นทรัพย์ของวัด และเมื่อมีวัดอื่นขาดทุนทรัพย์มาขอความช่วยเหลือท่านก็จะขอเงินจากกรรมการวัด เพื่อไปช่วยสร้างถาวรวัตถุต่างๆ โดยไม่แตะต้องเพื่อเป็นประโยชน์ของส่วนตัวเลย ดังคำกล่าวที่ศิษยานุศิษย์กล่าวถึงท่านว่าเงินทองกระทบเพียงในตาของสมเด็จท่านเท่านั้น มิได้กระเทือนถึงใจสมเด็จท่านเลย พูดถึงวัตถุมงคลของสมเด็จโตแล้ว ผลงานชิ้นเอกที่สมเด็จโตสร้างขึ้น คือพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งถือเป็นต้นแบบของพระเครื่องที่ถือเป็นสุดยอดแห่งเบญจภาคี 5 สุดยอดพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินไทย สมเด็จของสมเด็จโตที่ท่านสร้างนั้นมีลักษณะงดงามและเปี่ยมพลังจิตแห่งเมตตา ท่านปลุกเสกด้วยตัวเองทุกองค์เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธให้ระลึกถึงพระธรรม พระสมเด็จวัดระฆังมีเอกลักษณ์คือพิมพ์ทรงสามชั้น สื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ส่วนพระสมเด็จวัดไชโยที่อ่างทองนั้นท่านทรงสร้างถวายรัชกาลที่ 4 ส่วนพระสมเด็จบางขุนพรหมนั้นเป็นมรดกศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ พระทุกองค์ที่เกิดจากเจตนาแห่งธรรมมิใช่เพื่ออำนาจเรื่องทรัพย์ ดังนั้น พระสมเด็จที่องค์สมเด็จโตท่านสร้างนั้น จึงเป็นทั้งพระเครื่องและครูทางใจ คอยเตือนใจให้ผู้บูชาระลึกถึงธรรมะ ความเมตตา การละโลภโกรธหลงในใจตัวเอง สมเด็จโตท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2415 สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี พระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ปัญญาและความจริงแท้ในธรรม สมเด็จท่านยังคงเป็นดังแสงสว่างแห่งศรัทธา ที่ผู้คนชาวไทยมิอาจลืมเลือนตลอดไป ผมต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ thammapedia.com และเว็บไซต์วิกิพีเดียสารานุกรมเสรี ขอบคุณครับ ระหว่างเล่า หากผมผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย แล้วไปเสริมสิริมงคลของชีวิต กับพระอริยสงฆ์องค์ต่อไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ